กราบสวัสดีครับผมวันนี้ผมจะพาไปดู add-on Sponges+ กันนะครับผมจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลย ก่อนจะไปเริ่มกันยังไงฝากกดติดตามช่องกันไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็กราบขอบพระคุณผู้สนับสนุนช่องทุกท่านด้วยนะครับพอเริ่มมาแล้วเขาจะมีสมุด guidebook มาให้เราเล่มหนึ่งอันนี้คือหน้าตา guidebook เขานะเป็นวิธีการ craft ของแล้วก็เป็นวิธีการใช้งานไอเทมต่างๆใน add-on ตัวนี้นะครับผมนี่ครับก็สามารถมาเปิดดูกันได้นะนี่มีสูตร craft ด้วยฮะโอเคไปเดี๋ยวเราไปดูกันผมจะไม่ได้ craft ให้ดูนะแต่จะพาไปดูวิธีการใช้งานเลยนะครับผมเริ่มจากอันแรกฮะนี่อันนี้เป็นฟองน้ำค่าประสบการณ์นะฮะก็คือเอาไว้ดูด อี เอ็กซ์ พี นั่นแหละฮะนี่ปึ๊บเห็นไหมฮะมันจะดูด อี เอ็กซ์ พี เข้าไปเก็บอยู่ในนั้นนะโอเคเอาไว้ทำฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี อะไรประมาณนี้ฮะและถ้าเราจะเอา อี เอ็กซ์ พี ออกเราทุบได้เลยไหมฮะเฮ้ยเอ๊ะเดี๋ยวนะอ๋ออ๋อคือพอเราทุบออกปุ๊บเราได้ อี เอ็กซ์ พี เข้าตัวทันทีเลยโอ้ผมลืมสังเกตเลเวลฮะสรุปว่า อี เอ็กซ์ พี มันเด้งเข้าตัวเลยนะเวลาเราทุบไอ้บล็อกฟองน้ำออกอะโอเคฮะแล้วก็อันต่อไปนี่ฮะเป็นฟองน้ำระเบิดอันนี้เอาไว้กัน creeper ถือว่าดีมากเลยนะนี่เดี๋ยวผมให้ดูปึ๊บ <laughs> เนี่ยฮะ creeper มันโดนดูดเข้าไปอย่างนี้เลยฮะอืมอย่างแจมเฮ้ยอันนี้ดีนะเอาไว้กันบ้านได้ฮะแจ่มใช้ได้อยู่แล้วก็อันต่อไปเป็นฟองน้ำ Wither ฮะไอฟองน้ำอันนี้เอาไว้กันเขาเรียกว่าไงนะเอาไว้ลบเอฟเฟกต์ Wither อะเดี๋ยวผมให้ดูนะเวลาเราโดนตีเนี่ยเราจะติดหัวใจหายไปอย่างนี้ใช่ไหมฮะแต่ถ้าเรามีฟองน้ำปุ๊บเห็นไหมฮะฟองน้ำมันลบเอฟเฟกต์ให้นะอืมนี่ฮะประมาณนี้ประมาณนี้ก็คือเอาไว้ใช้ลบเอฟเฟกต์ของ Wither เมื่อกี้นี่แหละฮะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ทำไมทุบฟองน้ำออกไม่ได้ล่ะอ่ะเอาเป็นว่าช่างมันแล้วกันปล่อยไปอย่างนี้แล้วกันนะแล้วก็ต่อไปเป็นฟองน้ำที่เวลาเราตกลงไปในวอยอ่ะใน The End ใช่ไหมฮะมันจะมีช่องว่างอยู่ถ้าใครตกลงไปในช่องว่างมันจะดูดเรากลับมาที่ฟองน้ำฮะก็คือมันกันตกนั่นแหละแต่มันมีระยะจำกัดไว้อยู่แต่ผมไม่รู้นะว่ามันจำกัดไว้ที่เท่าไหร่เพราะว่าในคู่มือไม่ได้มีบอกนะครับผมโอเคไปเราไปกันต่อเลยต่อไปเป็นฟองน้ำ ที เอ็น ที ฮะก็นี่ฮะก็คล้ายๆกับ creeper เมื่อกี้นี้เลยเดี๋ยวผมให้ดูปึ๊บนี่อ่าเห็นไหมก็คือเราไม่สามารถจุด ที เอ็น ที ได้นะเฮ้ยแต่เมื่อกี้นี้มีอันนี้ด้วยนะมีขึ้นแจ้งเตือนบอกว่านี่ stack สองฮะมีชาร์จด้วยเอ๊ะถ้าชาร์จเต็มแล้วจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะเฮ้ยชาร์จเต็มแล้วอย่าบอกนะระเบิดอ่ะ เอออ๋อ เมื่อกี้นี้มันระเบิด โอเค แต่ไอฟองน้ำนี่ดูดไว้ เอ้ย โอเค มันใช้คู่กันได้นะฮะ ก็คือไอฟองน้ำเมื่อกี้เนี้ย เนี่ยเนี่ยอันเนี้ย เราสามารถกันระเบิด ที เอ็น ที ได้สิบครั้ง ก็เผื่อเพื่อนมาจุดระเบิดบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยฮะ อันนี้มันสามารถกันได้สูงสุดสิบครั้งแล้วก็จะระเบิดตุ้ม แต่พอมันระเบิดแล้วเราสามารถใช้คู่กับไอฟองน้ำนี้ได้ฮะ นี่ฟองน้ำระเบิด มันสามารถกันระเบิดได้อีกทีนึง โอ้ ถือว่าแจ่มนะ ใช้คู่กันได้ฮะ แล้วก็ต่อไปนี่ครับ อันนี้เป็นฟองน้ำ Ender ฮะ ก็คือเมื่อเจอ Enderman อ่ะ มันจะเขาเรียกไง มันจะฆ่า Enderman เลย นี่ เห็นไหม ก็คือถ้า Enderman เข้ามาในวงนี้ ตุยทันทีฮะ นี่ อ่า เฮ้ย แล้วดูดไข่มุกไปด้วยนะเนี่ย เออ เจ๋งฮะ ใช้งานดีฮะ อันนี้ เฮ้ย แบบนี้มันเอาไปทำฟาร์ม Enderman ได้นะ อันเนี้ย <laughs> เออ ถือว่าใช้ได้ใช้ได้ แล้วก็ต่อไปนี่ครับ เป็นฟองน้ำหนาม ก็ตามชื่อเลย ก็เมื่อมีม็อบอะไรที่เป็นศัตรูอ่ะ มันเข้ามา อ๋อ ไม่ ไม่ ไม่ใช่แค่ศัตรูนะ ม็อบปกติก็โดนนะเนี่ย อ๋อ นี่ครับ โอเค มันเอาไว้ทำฟาร์มได้นะ อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่สามารถเอามาทำฟาร์มได้ ฟาร์มพวกวัวอะไรอย่างเงี้ย เออ ถือว่าแจ่มอยู่นะ โอเค ไป ไปกันต่อ ต่อไปนี่ครับ ฟองน้ำความเร็ว ตรงตัวเลย ก็คือเมื่อเราอยู่ในระยะเนี่ย ใน ในวงเนี้ย มันจะเพิ่มความเร็วให้เราอะ เดี๋ยวผมให้ดูนะ มันต้องรอสักแป๊บหนึ่งอะ นี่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  โอเค ความเร็วขั้นสามนะ เฮ้ย ถือว่าเร็วเอาเรื่องอยู่ โอเคฮะ ไป ไปกันต่อ ต่อไปเป็นฟองน้ำเหนียว อันนี้น่าจะเอาไว้ตึงศัตรูนะฮะ อุ๊ย อะไรอ่ะ ก็คือวางเสร็จปุ๊บ พี่แกระเบิดมาอย่างนี้เลยนะ เออ งงฮะ แล้วก็ต่อไปเป็นค้นหาตำแหน่งปลอดภัยแบบสุ่มนะครับผม คืออันเนี้ยเอาไว้ใช้เวลาเราลงเหมืองหรืออะไรอย่างเงี้ย คือเวลาเราลงเหมืองแล้วเราหาทางขึ้นไม่ได้ใช่ไหมฮะ อันเนี้ยมันจะพาเราวะแบบสุ่มขึ้นมาข้างบนบกเลย อ่า ประมาณนี้ แต่ใช้ข้างบนเนี่ยเหมือนจะใช้ไม่ได้นะ มันเอาไว้เวลาลงเหมืองอะ โอเค แล้วก็ต่อไปฮะ ต่อไปเป็นฟองน้ำควัน ก็ตรงตัวเลยฮะ วางเสร็จปุ๊บมีม่านควันขึ้นมาอย่างนี้ ทำให้ตาเราบอด หรือคนอื่นที่เข้ามาตาบอดนะ ระยะมันไกลเหมือนกันนะเนี่ย ใช่ไหม เดี๋ยวผมขอลองเข้าไป โอเค ระยะมันไกลอยู่ฮะ ไกลเอาเรื่องเลย อ่ะฟองน้ำหมดแหละ อ๋อ มีหมดด้วย ตอนแรกผมคิดว่ามันไม่มีหมดนะ โอเค โอเค มีหมด ไป ไปกันต่อ ต่อไปเป็นฟองน้ำผ้าไหมฮะ อันเนี้ยจริงๆมันซิลฮะ ก็คือมันคล้ายๆกับ silk touch เลย เวลาเราวางฟองน้ำอันเนี้ย แล้วเวลาเราทุบกระจกอ่ะ นี่เห็นไหม กระจกจะไม่แตกหายไปไหนนะฮะ จะกลับเป็นกระจกเหมือนเดิมฮะ ก็คือเพิ่มความเบามือที่เราฮะ รวมถึงใบไม้ก็เหมือนกัน นี่เห็นไหม อ่า จะประยุกต์ใช้ยังไงก็ลองไปประยุกต์ใช้ดูนะ <laughs> โอเคครับ ตามนี้ และก็ต่อไปนี่ครับ อันนี้เป็นฟองน้ำลาวาฮะ เอาไว้ดูดลาวาได้นะ นี่ฮะ เห็นไหม มันดูดลาวาอย่างนี้เลย โอ้ ถือว่าแจ่มนะ ถือว่าแจ่ม โอเค ไป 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 ไปกันต่อฮะ ต่อไปเป็นฟองน้ำ redstone นะ อันเนี้ยผม จะว่ายังไงดีอ่ะ ผมไม่เห็นถึงประโยชน์ของมันอ่ะ บางคนอาจจะเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะ แต่ผมรู้สึกว่าผมไม่เห็นประโยชน์เท่าไหร่ นี่ฮะ คือสมมติว่าเราวาง redstone ไว้เยอะๆใช่ไหม นี่ วางไว้เยอะๆ ปุ๊บ อ่ะ เดี๋ยววางอันนี้ให้ดูด้วย อันเนี้ยไม่มีผลฮะ ปุ๊บ อ่ะ เดี๋ยวผมวางให้ดู ปุ๊บ บึ้ม นี่ เห็นไหม ก็คือมันจะทุบ redstone ที่เราวางไปแล้วขึ้นมาอย่างนี้ฮะ แต่มันไม่มีผลกับบล็อกฮะ เอาจริงๆนะ อันนี้ผมแอบเสียดายมากเลย ถ้ามันทุบบล็อก redstone อย่างนี้ได้ด้วยอ่ะ ถือว่าแจ่มเลย แต่มันดันทุบได้แค่ไอ้ที่เราวางแบบเนี้ย เสียดาย เสียดายมากๆ ผมก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีประโยชน์สักเท่าไหร่ฮะ โอเค ไป ไปกันต่อ ต่อไปเป็นฟองน้ำเงาฮะ อันนี้ก็ทำให้เราหายตัว นี่ เห็นไหม ตัวละครเราหายไปแล้ว มองไม่เห็นน่ะ ทำให้ตัวเราล่องหนนั่นเอง โอเค ประมาณนี้ ประมาณนี้สำหรับฟองน้ำอันนี้ฮะ แล้วก็ต่อไปเป็นฟองน้ำพิษฮะ ทำให้ม็อบติดพิษหรือเปล่า เอ๊ะ อะไรของเองวะ คือวางไปเสร็จปุ๊บ ระเบิดแตกออกมาอย่างนี้เลย เออ งงดีฮะ ไปกันต่อฮะ ต่อไปเป็นฟองน้ำเห็นในที่มืด อ๋อ ตรงตัวเลยฮะ ก็เป็นฟองน้ำที่ทำให้เรามองเห็นในที่มืดอ่ะ นี่ มองเห็นกลางคืนนะ โอเค ประมาณนี้ ประมาณนี้ ไป แล้วก็ไปกันต่อ ต่อไป เอ้ย เดี๋ยวนะ อันเนี้ยไม่เกี่ยวกับแอดออนนะ สังเกตข้างจอไหมฮะ ตรงส่วนเนี้ย ทำไมเอฟเฟกต์มันหายไปอ่ะ แต่กด Z ยังอยู่นะ อันนี้คือผมกดปุ่ม Z นะฮะ เออ กดปุ่ม Z ยังอยู่ แต่ไอ้ตรงไอคอนตรงนี้มันหายไปเฉยเลย น่าจะเป็นเพราะอัปเดตล่าสุดนะ เพราะตอนนี้ผมเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งสามศูนย์ นะฮะ เป็นเวอร์ชันล่าสุดเลย น่าจะเป็นบั๊กหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง มันหายไปเฉยเลยฮะ เออ งงดีฮะ โอเค ไป ไปกันต่อฮะ ต่อไปเป็นฟองน้ำที่ทำให้เรามองเห็นในที่มืดนะ เอ้ย ไม่ใช่มองเห็นในที่มืด เปลี่ยนเวลาเป็นกลางคืนนะ นี่ โอเคแล้วพอเราทุบฟองน้ำออก กลับเป็นปกติ <laughs> โอเคฮะเอาไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับผมโอเคฮะไปไปไปกันต่อฮะต่อไปเป็นฟองน้ำแม่เหล็กฮะ ก็เวลามี item อะไรมันจะดูดเข้ามาหมดเลยอ้าวเมื่อกี้นี้หนังก็ดูดเข้ามานะเห็นไหม นี่อ่าประมาณนี้ประมาณนี้ เป็นฟองน้ำแม่เหล็กนั่นเอง แล้วก็ต่อไปเป็นฟองน้ำที่ อ๋อฟองน้ำไฟฮะ โอเคฟองน้ำไฟอันนี้มันเอาไว้ดับไฟนะอันนี้ผมบอกไว้ก่อนแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมขอหยิบของแป๊บนี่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  โอ้ยเอาเอ้ย เอ๊ะ มันใช้ได้แค่แป๊บเดียวเองเหรอ โอเคเดี๋ยวผมขอจุดไฟเยอะหน่อยนะจุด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  โอเคแล้วก็นี่ฮะหยิบฟองน้ำแป๊บ อ่าเห็นไหม มันเอาไว้ดับไฟฮะใช้ได้แค่แป๊บเดียวแล้วก็หายไปเลย โอเคไปไปกันต่อ ต่อไปเป็นฟองน้ำแสงอันเนี้ยมันเอาไว้ปักท็อตฮะเดี๋ยวผมขอปรับเวลาเป็นกลางคืนหน่อยนะโอเคปรับเวลาเป็นกลางคืนแล้วแล้วก็นี่ฮะ เห็นไหม มันจะปักท็อตแบบนี้เลยก็คือปักแบบมั่วซั่วไปหมดเลยฮะรอบๆตัวเรา ประมาณนี้ครับเอ้ยเดี๋ยวผมขอปรับเป็นเช้าก่อนม็อบเกิดนะ นี่ โอเค อ่ะประมาณนี้ก็คือมันจะสุ่มปักท็อตรอบๆเลยฮะสุ่ม โอเคไปไปกันต่อ ต่อไปเป็นฟองน้ำกระโดดฮะ นี่เมื่อเราเข้าไปในวงนี้มันจะทำให้เรากระโดดสูงปลิ้วขึ้นมาอย่างนี้เลยฮะ <laughs> สูงมากสูงมาก โอเคไปแล้วก็ไปกันต่อฮะต่อไปเป็นฟองน้ำเสื่อมสลายฮะเมื่อมันมันจะว่ายังไงดีมันทำให้พวกต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยติดสถานะเสื่อมสลายนะ โอเคเดี๋ยวผมขอปลูกตรงนี้แล้วกัน อ่ะนี่ แล้วก็วางบล็อก เห็นไหม มันค่อยๆเสื่อมสลายไปอย่างนี้ฮะ โอเค โอ้ยผมเริ่มเดินไม่ได้แล้ว เริ่มเดินไม่ได้แล้วก็ต้องอันนี้ฮะ นี่นี่นี่มันมีฟองน้ำอันนี้ ฟองน้ำการให้อาหารนะฟองน้ำนี้จะทำให้ค่าอาหารของเราเพิ่มขึ้นเห็นไหม อ่าเห็นไหม ค่อยๆเพิ่มเลยฮะ เป็นฟองน้ำที่ถือว่าดีใช้ได้อยู่นะ โอเคแล้วก็ไปกันต่อฮะ ต่อไปเป็นฟองน้ำแรงโน้มถ่วงฮะเดี๋ยวผมขอวิ่งไปไกลๆหน่อยนะ ปึ๊บ อ่าเห็นไอ้วงนี้ไหมไอ้วงที่เป็นวิ่งวิ่งเนี่ยถ้าเราอยู่ในวงนี้เราจะกระโดดสูงได้แล้วก็ล่อนลงได้ฮะเป็นฟองน้ำแรงโน้มถ่วง ประมาณนี้ประมาณนี้อันนี้เป็นวิธีการใช้งานนะ อ่ะไปไปกันต่อต่อไปเป็นฟองน้ำรักษาฮะก็คือฮิวเลือดเลยรักษาตรงตัว นี่ครับเห็นไหม อ่ามันจะค่อยๆหิวเลือดเราทีละนิดค่อยๆหิวเลือดเราทีละนิดอุ้ย เมื่อกี้นี้อะไรอ่ะ โอเคไปไปกันต่อ ต่อไปเป็นฟองน้ำการเจริญเติบโตฮะอันนี้ก็คือเอาไว้ปลูกพืชนั่นแหละ นี่ครับเดี๋ยวผมขอลดเอ้ยเดี๋ยวผมขอหว่านเมล็ดหน่อย โอเคแล้วก็วางฟองน้ำปึ๊บ เห็นไหมฮะ มันจะเร่งโตฮะ แต่ก็ใช้เวลานานอยู่นะไปไปฟองน้ำมันต่อไปกันดีกว่านะ นี่ครับฟองน้ำน้ำแข็งอันนี้ก็คือเปลี่ยนน้ำให้เป็นน้ำแข็งอะเห็นไหม อ่าประมาณนี้ประมาณนี้ โอเคแล้วก็ไปกันต่อ ต่อไปเป็นฟองน้ำเอฟเฟกต์ไอ้ฟองน้ำอันนี้มันเอาไว้ลบ debuff ฮะ จะว่ายังไงดีอ่ะคือสมมติว่าเราติดพิษเดี๋ยวผมติดพิษให้ดูปึ๊บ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  อ่ะติดพิษแล้ววางฟองน้ำนี้ปึ๊บเห็นไหมพิษหายไปแล้วฮะ ก็คือมันเอาไว้ลบเอฟเฟกต์ที่แบบทำร้ายเราอะ เห็นไหมมันจะค่อยๆดูดไปเรื่อยๆฮะอ่ะประมาณนี้ แล้วก็สุดท้ายเป็นฟองน้ำอากาศแจ่มใสฮะก็คือเมื่อสมมติว่าฝนตกปึ๊บเดี๋ยวผมทำให้ฝนตกก่อน อ่ะฝนตก อ่ะแล้วเราวางฟองน้ำนี้ปึ๊บ อากาศมันจะเปลี่ยนเป็นแจ่มใสทันทีฮะ นี่เห็นไหม คือวิธีการใช้งานมันเป็นประมาณนี้เลยฮะอ่าหมดแล้วโอเคครับผมสำหรับแอดออน Sponges+ ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมยังไงจะชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือคอมเมนต์กันไปที่ใต้คลิปก็ได้นะครับผมแล้วก็กราบขอบพระคุณผู้สนับสนุนช่องทุกท่านด้วยนะครับยังไงไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย